จักไทยสบายดีตอนเย็นจากประเทศอิต,อตาลีคณะนี้หามงแรงทันปุมดวงจันงามค่ะมืดคึมละ่ะชงระดูนะนาวสีมงหาโมงก็มืดท่านผูุชมยังกลับบานเอนนี้จะเป็นชวนสาธารณะของเขาเจา้าาจนใหม่เลือดตะกิงใบบ่มีแหลวหลวงลงมาหมดแล้วทันผูุชม ดองจันทร์นี่งามคักส่งตัวดองจันทร์กระาเย็นแห้งกไปซื้อกระดาษห่อของควรให้ให้คู่จะให้ของควรคู่หลังปีใหม่ละทันผู้ชม หลังจากโองเรียนกลับมาเปิดอีกรอบไปสื่อสื่ออยู่หลานจีนมาทันผูซุ่มย่างรัดมาทางปักส่วนสาธารณะของเขาเจ้ามันจะหดบาตรนไปเนเบอร์ใหม่ไล่ขัะทันผูสุ่มนี่พินานี่ยคอยจะมาเอาแบบฟุ้นเบอร์ใหม่อยู่แถวนี่จากเล็กจากน้อยเอาปใส่ผักงามแห้งพี่กายนี่ยคอยเอาฟุ้น ฟุ้นเบ้อใหม่เดือบกระใส่คักงามงามงามคักงามเน่เคียอ่อนแบบเบ้อใหม่สันทั้งเครื่องออกเลยจะเอาเป็นฟุ้นเป็นฟุ้นอันสันสันล่างทานผู้ชมปุ้ยรรมศาสตร์เห็นดวงแกนละงามคักดวงแกนดวนใหม่สุ่มคักทานผู้ชม สว่างเพราะเขาเจ้าเปิดเปิดไฟเขาเจ้าบบเปิดนี่คือหมืดคขืมเลยฮันผู้ชมบรรยากาศทางกับบ้านย่างรัดปลารัดเมืองกับ ไก่ะจอะบาดแล้วทานแหละทานผู้ส้มตอนตอนไปสื่อหันยางไปทางอันตามทางทางถนนหรือทานผู้ส้มแต่ว่ามันมันโค้งไก่แห้ง้าก,กลับก็เลยรัดมาปักสวนสาธารณะมันจะไก่กวาอันไปอันยางตามถนนท่านผู้ส้ม เย็นเมดเลยทันผู้ส้มเย็นกระด่างมหมดเลยเย็นคักต้นไม้ต้นซุนต้นส้นตันี้ต้นต้นคิสมาสเมนบวอว่าอ้งามแห้งเมนแหละตันี้ต้นคิสมาส ใบเขียวสวยงามโดนคิซมานไล่ยดนยู่ชวนนี่โนกิสมานรม่รักไล่แบบทันผู้ชุ่มอีกแบบหนึ่งแบบโนอีกม็ดอีกแบบหนึ่งหันคือว่าจะง้ามคนนี่ ว่ามันเป็นสลบขึ้นเลยตอนนี้แบบกุงลงน่ะท <ด parole S 2> <adic> ่านผู er. ้ชมกิ่งบักหลายๆกิ claro ok. ่งหลายคักเข้าใจจุดผูุบ่อดิเก็เนาะเอตาพูชโอเค เบอร์ใหม่แต่ว่าเบอร์ใหม่เก <Porque S 2> ็บอาไปใช้พักถ้าปลูกพักเลยลิมาม quello che c'è quello che c l negozio in Milano r o o s u e l o principale penso perché ho visto lui p c h o tutto e s t o di bianco cappelino bianco เมื่อเนี่ก็วันคิดสมาธิของเขาเจ้าลรือท่านผู้ชมหดบ้านแล้วจ้ะพอก้อนให้คู่พอไลายเป็นท่านผู้ชมแล้วก็จะออกไปมาจะออกไปกินอันซูซีดบ้านแล้วท่านผู้ชม บ้านทุกคนก็กนเห็นสิเป็นล้างเงนออกมากหน่อยๆที่ว่าไฟหยิบหยับหยับนะคะคุผู้ชมอยู่มงสีขาวเหนือแต่ว่ายืนออกมากบ่าได้เปิดไฟคิดสมา์เนาะปิดไว้เจ้ของตัวข่อยอยู่สันเพิ่ง สันวลุงจะเป็นหลานพิดสาไฟหย,ยิบหยับเงียบเียบสีสีเหลืองสีแดงสีเขียวหันกัเมนระเบียงสอนภาคของคน